และผมมาแล้ว ผมไปเรียนรู้พูดคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญมาแล้วฮะ สิ่งแรกที่ผมต้องโฟกัสเลยจริงๆก็คือการเก็บเวลนะ นี่ อาชีพผมอะคือนักตัดไม้กับชาวไร่ ตอนเนี้ย ผมต้องไปทำพวกเนี้ย ให้เต็ม อ่ะแค่นี้ก่อนตอนนี้ ผมจะไม่ต้องคิดเยอะ ไปลุยกันเลยดีกว่า จะมืดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดูเรื่องการทำฟาร์มดิโอ้โห ว้าว อันนี้เป็นฟาร์มที่ พี่ๆผมในเกมทำไว้นะ โอ้โห อื้อหือ มืออาชีพจัดนะฮะ นี่ตัวเต็มที่แล้วเราเก็บได้เลยปุ๊บ นี่ไง อะไร เสียงอะไร เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน อันนี้คือเสียง level up ป่ะเมื่อกี้ โอ้ ในที่สุด ในที่สุด ผมก็เป็นเลเวลหนึ่งแล้วทุกคน คลิกซ้าย คลิกเก็บ คลิกขวาครับ เก็บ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 ทำฟาร์มทำฟาร์ม เอ้ย เอ๊ะ อะไรวะเนี่ยเผื่อแป๊บเดียว นอนดีกว่า อ่ะ ก็ ไม่เป็นไรนะฮะ เรายังเกิดใหม่ได้ ไปทำฟาร์มต่อทำฟาร์มต่อนะ โอ้โห เดี๋ยวไปเช็คนี้ของที่เรานี่ไงดูดิดูดิดูของที่เราล่วงไว้น่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละแมงมุม ต้องสู้อ่ะ ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ อย่าไปหยองดิ เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว มา ออกมานี่ ออกมาเลย ออกมาเลย โอ้โห แมงมุมมันโหดเกิน ลูกพี่ ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องมี item item ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มีไหม item รองเท้า พอใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ว่ะ โอ้ยอุตส่าห์ได้ของแล้วใส่ไม่ได้ อะไรดีกว่ากันนะปุ๊บ รองเท้านักบวช รองเท้าเกาะนักรบศักดิ์สิทธิ์โอ้โห นี่ชงให้ผมเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย เอาเดี๋ยวงั้นผมตั้งเป้าผมจะเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ นี่ นี่ไงนักรบศักดิ์สิทธิ์ ผมว่าผมจะเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ว่ะ เฮ้ยผมว่าน่าสนใจว่ะ ไม่ต้องมี damage เราเน้นรักษา โอเคผมจะไปเวนี้ละ ก่อนอื่นเราต้องมี อาวุธพื้นฐานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธพื้นฐานเราต้องสร้างเราต้องสร้าง เอาไว้ป้องกันตัวนะ ผมไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ผมต้องหาว่ะ ไงดูเป็นงานขึ้นไหม เดี๋ยวนะ ตอนแรกเราตั้งใจจะมาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ ถ้าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ ตอนแรกเราตั้งใจจะมาอ่า มาหาวัตถุดิบไปทำอาวุธติดตัวไว้เออเพื่อที่เราจะได้ นี่ level up แล้วมา up ตรงนี้เราจะได้เป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับเราจะต้องเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ว่ะ คือ passion ชัดเจนมากเลยตอนเนี้ย ใครจะว่ายังไงผมไม่สนใจผมจะเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ up แล้ว up แล้วเวล level up มันก็ไม่เกี่ยวกันอยู่ดิ นี่อันนี้เป็นชาวไร่ผมเลเวลสองแล้ว ผม up อะไรได้อะเพิ่มพลังชีวิต up ได้เลยไหมอะ ระดับศูนย์แต้มศูนย์ อี เอ็กซ์ พี ไม่เกี่ยวเดี๋ยวขอไปถามพี่ๆแป๊บ โอเคตอนเนี้ยที่รู้ที่รู้แล้วมั่นใจก็คือเรื่องของ skill ตัวนี้อาชีพแล้วกันตอนเนี้ยมีชาวไร่กับนักตัดไม้ก็คือถ้าอาชีพพวกนี้เต็มไปแล้ว มันจะส่งผลอะไรกับมันจะส่งผลอะไรกับตัวนี้ไหม
ก็จะเป็นเลเวลสาม ก็ส่งผลไงก็จะได้ อี พี ตรงเนี้ยหลอดเนี้ยก็จะขึ้นมา
อ่าฮะตอนตอนเนี้ยมันเหมือนมันเคยเต็มไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะเพราะว่าหรือว่ามันไม่ได้เต็มวะกูตายมันก็เลยหาย
ใช่อาจจะยังอาจจะเกือบเต็มแล้วมึงตายก่อนแค่นั้น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคแสดงว่ามันไม่เต็มกูตายโอเคเข้าใจแล้วอ่ะส่วน skill ตัวนี้ล่ะ
ใช่
skill K ตัวนี้
ซี เค จะบวกได้ก็ต่อเมื่อฆ่า monster หรือสิ่งมีชีวิตเท่านั้น
โอเคเข้าใจละ
แต่ว่า อี พี ตรงเนี้ยเวลามึงตายจะไม่มีหายนะเห็นไหมหลอดหลอดอยู่
เฮ้ย มานึงมานึงกูร้อนเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิคนร้อนเนี่ยโอ้โห แช่น้ำแป๊บ เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
ตายหาซะมึง มึงอยู่เมืองไหนเนี่ยเมืองเดียวกับพวกกูปะเนี่ย ก็อยู่เมืองเดียวกันมึงร้อนได้ไงวะ
อ่า อ่าสดชื่น
เฮ้ยหรือว่ามันหรือว่าฤดูมันเปลี่ยนวะพี่
อ่า
ฤดูเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนครับตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้ว
โอเคหายร้อนละ
โอเค
โอเคเข้าใจเรื่อง skill แล้ว ไม่ยากไม่ยากนะฮะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป เดี๋ยวตอนนี้ขอทำทำฟาร์มต่อ เกษตรกูเวลเก้าแล้วเนี่ยกูไปมันไม่ขึ้นสักทีขนาดเล่นจนเวลเก้ามันยังดูดิ
อันนี้อันนี้เลเวลเก้าเนี่ยมึงไปทำอะไรมา
ทำฟาร์มไงก็นี่ไง
ก็คือเอาใส่ใส่ต้นไม้ด้วยใช่ไหมใส่กระถางด้วยใช่ไหมเอาผลผลิตใส่ใส่กระถางเปล่า
ผลผลิตไม่ได้ใส่กระถาง แต่เพิ่งเอาเพิ่งเอาแครอทใส่กระถางไปเมื่อกี้
อ่านั่นแหละคือมึงมึง อ่านั่นแหละ
ได้ขี้เถ้ามาอยู่
ถ้าเอาใส่กระถางอ่ะจะได้จะได้เร็วขึ้น แต่ทำแบบนี้จะเร็วที่สุดมึงทำไปให้มันให้เวลมึง up ก่อนสักสักห้าหรือแปดก็ได้เพื่อน มึงก็ไปเลือกเอา
อืม ปลา มาเดมาเด มันดำน้ำไงวะ ได้มาหนึ่งศพ <laughs> โอ้โหปลาปลา ไม่ได้ไม่ได้หายใจแป๊บ อืมโอ้ย หายใจ นี่นะ โอ้ยทำไมมันถึกจังวะ มันหมดอากาศหายใจ อืม หายใจกัน ปลาถึกเว้ย ทำไม อืมอืม อืม อืม โอ้ ผมเวลหนึ่งแล้ว ผมสามารถใส่ได้ละ เดี๋ยวนะเราต้องไปดูของที่เราจะใส่ก่อนวะ อ่าล่ะครับแล้วผมก็เวลอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเลเวลหนึ่งแล้วนะผมมีแต้มมาหนึ่งแต้มแล้ว ยากเหมือนกันนะ ดูดิชาวไร่ผมต้องสิบสามแต่ผมมีสูตรละ อืมเดี๋ยวก็น่าจะง่ายขึ้นแหละก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะจนสัก มีสักแต้มสี่ห้าแต้มนะพอได้อัพ พละกำลังอัพอะไรเราก็จะได้ใส่แบบ ใส่ดาบใส่อาวุธเท่ๆของเรา ไหนล่ะ อันเนี้ยอัพป้องกันนะกันเนี่ยอัพไปถึงระดับแปดผมก็จะมีแหวนเท่ๆนี่ แล้วก็เดี๋ยวใส่อาวุธเนี้ยครับอัพพละ แบบอัพพละกำลังนะครับผมไปสักหกเนี้ยเราก็จะมีดาบแรงๆใส่ นี่อ่ะถ้าผมอัพป้องกันหนึ่ง เฮ้ยไอเทมเดียวกันแต่แต่แต่ status ไม่เหมือนกัน อันนี้ของธรรมดา อืม เดี๋ยวผมเอาหนึ่งแต้มนี้มาอัพป้องกันก่อนดีกว่าผมจะได้มีชุดเกราะเท่ๆใส่ ใส่ละดูสิ เป็นไง อ๋อ หล่อเท่เฟี้ยวฟ้าว โอเค อี พี นี้แบบคืบหน้าไหมดูดีกว่า อี พี แรก <laughs> เฮ้ยผมผมร้อนว่ะผมน่าจะร้อนเกินไปละเดี๋ยวนะไปแช่น้ำก่อน ทำตัวให้สดชื่น โอ้ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะไปทำตัวเหมือนเดิมไปไปฟาร์มเลเวลนะเพื่อที่ให้แต้มผมสูงขึ้นเพื่อที่ผมจะได้เป็น นักรบศักดิ์สิทธิ์นะ ผมจะเฮ้ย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  โอ้เกือบ แช่น้ำเพลินไปหน่อยวะเกือบ